เม็ดเวนมา
โอ้โหเมดมา เบลอย่างที่บอกเลยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เฮดไอ้สัส
<laughs> กูบังก็อยู่เพื่อน โอเค ได้ขึ้นมา อุ้ยเฮียอืม อืม เบื่อแล้วเพื่อน
เลดเกมแล้วฆ่าอุกกี้ไงวะ
หืม
ชนตายไปเนี่ย
ตายเลยที่เอาเลยไปรอด
กูต้องใบ้แหละ
<laughs> มึงแม่งหอยอ่อน ต้องกู
ไม่เฮดไม่เฮดอีกแล้วเหรอ
อืม
เบื่อเมดเบนจะฆ่าเมดเจ็บ เราจะไปเดินดูชิหรือไปรอเบดเบน
ดูชี้ก็ได้ปะ ไม่ฟาร์มแหละดูทรงอะไอ้เหี้ยโอ้ดอนหนุ่มกี้เต้ยกูโต เนี่ย
เมดเบนกลาง
โอ้ย
ปิดค่าเด็
ปิดค่าเดี๋ยว
ค่าเด็
เซนส์มึงแย่แล้วอ๋อ อะไรของเขาวะ อะไรกูไม่ให้กัดไม้หรอกกูแย่ง
ตายปะ
ไม่แน่ใจ ไม่น่าตายกูตายเองด้วย
กูจะตายนะกูเลย
เรื่องมันเศร้า วิ่งมาก่อนได้เดี๋ยวกูล็อกไว้มันน่าจะกดนั่น
ไม่มีเหมือนที่สมัยเก่า
อยากหลอกว่าน้อง แบตเตอรี่ใหญ่เฮียมาละ ต้องแบตเตอรี่ใหญ่เอาจริง เจอดอนครับผม ผมจะไม่ทนครับ ไอ้เฮียขี่ไม่ตายตัว เอาหนามันได้ มา
ใช่ไหม
สลัดเยอะๆอีกเวน
คีไม่ฟาร์ม
เออสลัดอีก มันน้ำไม่พอ
อ่า
เอาได้นะห้าวีกูมี
รอรอก่อนรอก่อนรอ
โอเค เอาเลยปะ
ไปเดี๋ยว
ไปออก
แล้วตีเอง
ได้ตีดิ ไป
ทีมค่าเดียวไป
<laughs> ไป
ไม่เป็นมาแล้ว
สมานฉันท์
เบนไปล่างนะได้หลุด
ได้รู้แล้วได้รู้ไม่เป็นไรอย่าได้เฮดพอ เพราะว่าไอ้เต้ยโดนวิ่งใส่ ฮาเลยนะ
โอ้ย
ถ้าแอบป่านะ
มึงบอกมันใกล้ถึงแล้วอะนะ
วิ่งมาตีคือ
หนังคนละม้วนเลยนะไอ้
เฮ้ยเอาได้เบล
เม็ดเบนมา
โอ้โหเมดมา เบลอย่างที่บอกเลยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เฮดไอ้สัส
<laughs> กูบังก็อยู่เพื่อน ได้ขึ้นมา อุ้ยเฮียอืม อืมแล้วมันคุยอะไรล่ะ
ไหวสัตว์อยู่
อืม
อยู่ทางกินบัง
<laughs> ตัวใหญ่เลยน้อง
ดีนะเมื่อกี้ตัดสินใจกดตัวไฮดิ้นเอาไปได้เก่าจะปล่อย
ดีแล้วเฮีย เราต้องดิ้นให้สุดด้วยเรายอมตายมันไม่ใช่เราอยู่แล้ว เอาโย แบตเตอรี่ใหญ่ที่มันดีจริงๆ <laughs> ขอบคุณนะที่เกิดมาไอดอล
เฮ้ยเดี๋ยวมองนี่มาเนี่ย
<laughs> เอาของมาส่งอยู่ เอาสลัดเยอะๆลูก
ไวเปิลเลย
ๆเออของมาส่ง มันเต็มอ่ะ แต่ขึ้น แต่แคทติโคุย ออกเดี๋ยวเต้ อ่ะกูตีฮะ
เฮ้ยโอ้โหคีปมาสามมิ่ง
ลองโดนนะหนึ่ง
ในเบสมาเฮ้ยเอ้า
ว้าว
ได้ดู
เฮ้ย
ไม่แผ่นกล้องมาดูบนอยู่
โอ้โหชิวจัดไอสัตว์วิ่งหนีแผ่นกล้องบน เฮ้ยอุกี้ปะ
มันสามมันสามนะยังไม่พอเลย
สาม อ่างั้นกัน
เออมันสามมันสาม
สามจริงปะเนี่ยเฮีย
ไอ้ชีมันวาร์ปลงมาเมื่อกี้ตอนเราตายอ่ะ
ใช่เหรอวะ
เออไม่ดูแบบเอ้ยเอ้ยไปเพิ่มมาแล้วอีกทำอีก เห็นป่ะนะทันเดอร์มาด้วยนะ เออตอบไปตอบไป ถ้าจะเอาเอาทันเดอร์เนี่ยเป็นปลาสี่ตัว
อืม
นะเดี๋ยวกูยืนค้ำไม่ได้
ล็อกกูก็คงล็อกทันเดอร์ตรง
เราต้องแบบชนแล้วตายไปเลยตัวนึงอะ
แต่เมดแต่เมดเบนไม่อยู่เว้ย
เอาเด็กเอาปะล่ะ ตายปะล่ะ
โอเค
เฮ้ย ไม่เอาต้องเอาชีว่ะนั่นเหม็นหนัก
ไปแล้วโชคดี
สโลว์ ต้องเอาชี นั่นเหม็นหนัก
อืม
ก็หนักทุกตัวแหละ
มาสามาสตา
เอาปะ
ได้
เอาได้ปะวะ
ไหวแหละแรงแล้วกูอัพหนึ่งสองอ่ะ หายวะ
เดี๋ยวไอ้ชีไม่เอาต้องเอาชี ไม่น่า เล่นมา
เอาไปแล้วชีไปแล้วเต้ย
เอาไง
เอาเลยดิ ชี้ไปแล้วชี้ไปแล้วเราก็ล่าเริงดิเพื่อน
เมเว่นมา
เอาละ มานามีห้าร้อยเอง
เดี๋ยวมันน้ำหมดอีก
เฮ้ยนิดเดียวได้สเปลทันเดอร์แล้ว
นี่ต้องไปทันเดอร์ต่อเลยอะ
เออ เฮ้ย โอเค เฮ้ยบิงอยู่กับที่ด้วยว่ะสูตรไหนวะ หลบ หลบเอาไม่หลบแล้วแม่งตีกูเลยเฮีย
โอ้โหไม่ได้ว่ะโดนรถเกาะโดนดาเมจไททันอ่ะ
อะไรเพื่อน ไม่มีหรอกเลนกูไม่ popular
หวานมาไม่ทันเนี่ย มันมืด มาสามเพื่อน
ชี้ ชี้ไม่อยู่
กันเวท
กันเวทแต่ไม่อยู่
โอ้โหลุยขนาดเดือดดอนอ่ะ
เขาไม่อยู่หรอก กูไอ้นี่แล้วต่อเรื่อยๆ
เอาดิ
ศัตรูหายไป
ดู
เริ่มไม่เด้งใครว้ามาวะ ถอยกันขอทันเดอร์
หายนะ
สี่วิกูล็อกได้เลย
เวียนไปล่างเวียนไปล่าง
สาม
เห็นเวียนมาเดี๋ยวเข้าป่าครับป่าเข้าป่าก่อน
สอง
มาปะ
ไฟวิ่งออกเลย ออกป้อมก่อน เฮดอีกแล้วเหรอ
อ๋ออุกิ
แป๊บนึงสามสองหนึ่ง
ชาร์จแม็กแม็กเลย
มาดิไอสัตว์มานากูเต็มมันติดดิ <laughs> มานากูเต็มแต่เตอร์ไม่เต็มมาดิ โอ้
โอ้โหเนื้อผ่า
มึงพิงหันหน้างั้นกูไม่รู้เลยมั้ง
เนื้อผ่าเฮ้ย เนี่ยเบล
ว่า
โรลเลอร์คอสเตอร์หมด
อะไรนะ
โรลเลอร์คอสเตอร์
เค็มป่ะเดี๋ยวนี้กินไม่ได้ละเค็มมากเลย แต่ก่อนก็ชอบอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ซื้อมากินเค็มชิบหายเลย
ดีเนาะไม่ต้องไปไหนอยู่เลนนี้ไม่ต้องเอ้ามือไปโดนตี
<laughs> ชัดเจน
กดทีเอา เฮ้ย
มากูอัพหนึ่งสองสามตันละ แบบบอกได้คำเดียวว่าแบบ จุกจุกอะโดนที โอ้มึงอัพถึงขั้นสามแล้วเหรอโอ้โหโอ้โหลบเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่ ไม่แค่สองมันมาเบอร์แรกครับเบอร์แรกเลยขั้นหนึ่ง
กูเวลสี่แล้วอะ ลบก่อน
ของกูมันตันด้วยห้าถึงสาม
ปัดเจี๊ยบอะลบเกาะเก้าไว้
เอาดิจะแลกกับเราเหรอ
ใครโดนก็ว่าตาย เฮ้ย อืม
เก่งนะติ๊กช็อตช็อต ต้นตีนมาเพียบแล้ว
โอ้ยแต่คีบมึงจะมาเดินบังกูเลยหน้าโดนนะมึงเฮ้ยชี้ว่ะ
ชี้เอาชี้เอาชี้ เบรกเขาเลยเพื่อน
อุ้ยเกือบโดนสามมาได้ ไหวปะเต้ยมา
ไปเลยไปเลยไม่ต้องสนไม่ต้องสนไม่ต้องสนปล่อยเบ่งเบ่งตีกูไป อืมมันตีได้ว่ะ บัฟบัฟ
โอ้ยเหี้ยว้าไปแล้วจะสวนไม่งั้นน่ะ ตะวัน
ไปเอา
รองเท้าไม่มี
วาร์ป ไม่วาร์ปก็ตายอ่ะ
อืมเอ้ยนี่เขาสิ่งคีฟ ทำไมบูทแบกกูมันชอบออกของแบบนี้กันวะ
กูสงสัยว่าในบุ๊คแบบกูมันชอบอัพไปอยู่อย่างเงี้ย
นะ
ไม่เป็น ใช่เหรอ
ได้เลย กูหลบ กูหลบ <laughs> กูหลบ <laughs> ทำอะไรอ่ะ บาย
เดินวนก่อนได้ปะ
ได้
วางอ้อมหลังตามเลย
อันติกูโอเค
เนี่ยเดินตีกูมันเลยอ่ะ
ขึ้นมาได้
ไม่โดดก็ตายนะไอ้สัตว์
ของแท้
อีแบตเตอรี่เต็มแล้วกดก่อนจัด ไม่ไหวได้กูไม่ล็อกนะ
ไม่เอาอะ หนักไป
ถึกด้วยไอ้เหี้ย ดูไว้นะไอ้สัตว์สวิปเบสเหี้ย
มันไปแล้วแน่เลย
หอยเขาเล่นกันงี้สัตว์
เฮ้ยบอกว่ะ นะมานานหมดละ
ให้กูเก็บปะ
เก็บไปเลย ตายเยอะเนี่ยเก็บนะ
อืม เฮ้ยชี้อยู่กลางว่ะ
นะ
น่าน่าจะเข้าไปฟาร์มต่อ
ไปดิรอครัวเรา
เฮ้ยเมดเบนปะ
เฮ้ยไม่ขัดครับเป็นเด็กเอ้ยชี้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 
เฮ้ยชิ ไอ้เหี้ยเมดเบนยังหนีเลยสัตว์อะไรวะเนี่ย เมดเบนบอกกูก็ไม่อยากช่วยมึงเหมือนกันอะ
มีกูรอดินเหม็นเป็นถ้าล็อกเหม็นไม่ได้ล็อกเลย
ได้ ตายซะไอ้เหี้ย
ชิวเกือบ
เรียบร้อยโดนตี
เดี๋ยวไล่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 
รถก่อรู้จักว่า สองวิได้
นะวิ่งตาม
บังบัง ยูกี้ออก บี เค บี ก่อนเต้ย
ไอ้นะ
กูกี้ออก บี เค บี ก่อนเนี่ย เฉยเลย
แครี่ไง เฮ้ยเป็นนู่นกันแล้ว
มาแล้ว มาทางนี้
อุ้ยอุ้ยของดีที่เธอต้องการ
อยู่ให้กูด้วย
ไอ้วอร์ดทุกที่เลยเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยชี้ไม่อยู่ด้วยเต้ยทันเดอร์ ไป
โอ้โหรถทันเดอร์เริ่มไม่ขึ้นเลย จริงๆนะถ้าแพ้นะมึงจะว่าไงนะเกมนะ
<laughs>
ชิวไม่ขนาดเนี้ยมึงได้ฟาร์มปิงขนาดเนี้ย
เมเบนมาเข้าหลัง
ไปโดนชนแบบไม่รู้ตัวป่ะ <laughs>
เมเบนอยู่หลัง
พี บีก็ไม่ช่วย
ถ้ามึงไม่กดก่อนที่กูจะถึงก็มึงไม่รอดหรอก
ชีอยู่หลังเมนเบน
เห็นกันมันนะ
แม่มันอยาก
ไม่มีคนว่ามาเลย
ไอ้ที่เม็ดบิน
อยากไล่กูอยากไล่กู
เฮ้ยไอ้ชี้ชี้อันนี้ชี้
เอากลางไว้
มึงไอสัตว์กูให้ไอสัตว์สวน
แกว่ากูคิวเยอะเหมือนกันนะเบล
ไอ้วะ
ตีบ้านอะ
เฮ้ยทันเดอร์ โอ้ชนสองอืม บี เค บี ไว้
แบบ
คอมโบโคตรเคียเลย มีแค่สองคนนี้ก็ชนะ
อะไรวะ